ข้อนี้ขอให้ทราบว่าทำไมมันจึงเกิดระบบพระธรรมหรือพระศาสนาขึ้นมา ก็เพราะว่าถ้าเมื่อปล่อยไปตามเรื่องของคนธรรมดาสามัญแล้ว มันไม่มีปัญญาที่จะดับความทุกข์ความกระวนกระวายอย่างที่กล่าวมาแล้วได้ คนธรรมดาสามัญนั่น เมื่อยังไม่ได้ของรักของชอบใจ มันก็ทนทรมาน กระวนกระวาย เมื่อได้มาก็ยังทนทรมานกระวนกระวาย มันกระวนกระวายทั้งขึ้นทั้งล่อง เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นอยู่อย่างนี้ มันช่วยตัวเองไม่ได้ ก็จึงมีธรรมะหรือระบบศาสนาเข้ามาช่วยอย่าให้ต้องเป็นอย่างนั้นนะคอยคิดดูให้ดีธรรมะนี้ไม่ได้มีเพื่ออะไรอื่น เพื่อจะช่วยแก้ปัญหาอย่างใหญ่หลวงคือความทุกข์ให้หมดไป เราจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์ในทุกกรณี นี่เป็นคำบัญญัติทางศาสนาที่ดีที่สุดแหละ ขอให้สนใจบ้าง